ช่อง YP สวัสดีครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับผม
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคาเบาๆให้ได้รับชมแล้วนะครับผม มาแนะนำ Mitsubishi Lancer นะครับผมคันนี้ปี 98 นะครับ ราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ รถสวยๆสภาพเดิมๆเลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงด้วยครับ ราคาจับต้องได้ เอาไปใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับคันนี้ราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็น Mitsubishi Lancer CK2 นะครับผมปี 98 เครื่องยนต์ 4G 15 นะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับผมประหยัดน้ำมันวิ่งทางไกลได้สบายๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊สด้วยนะครับคันนี้ ของเหลวเปลี่ยนให้ทั้งหมดแล้วนะครับผมซื้อเติมน้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นสีเทาเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ก็มีซีดบ้างตามอายุการใช้งานนะครับผม คันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ตัวถังสวยไม่มีผุนะครับผมไฟหน้าซีนอน ทรงรถสวยๆนะครับ พวงมาลัย power ครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ วิทยุ CD MP3 แอร์เย็นครับเบาะกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับ สวยสะอาดภายในก็สะอาดนะครับล้อแม็กขอบ 15 นะครับผมขออภัยนะครับผมล้อแม็กขอบ 17 นะครับ นี่ครับผมเป็นแม็กขอบ 17 ช่วงล่างดีครับ นิ่มสบายภาษี 65 เลยนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนครับ พิกัดดูรถอยู่ที่ตลิ่งชันนะครับเพชรบุรี หรือสะดวกที่ไหนก็นัดดูได้นะครับผมราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผมเพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าหาไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ